สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สมบัติดั้มซิ่งนะครับพี่น้อง มาพบมาพ้อกันคือเก่าครับ เมื่อนี้มาเบิ่ง ทีมงานป๋าสิทธิ์นะครับเจ๊เขียว ทางบ้านหนองตูเฮาพี่น้อง อ่า พี ซี สองร้อยนะครับคุณเจ้าคุณปู่พี่น้อง โตหักโตห่วงของป๋าสิทธิ์ครับ อ่า หกสูบ direct injection เทอร์โบพี่น้อง อ่านี่ สุดยอดครับ หกบีเก้าสิบห้านะครับ ร้อยยี่สิบห้าแรงมา อ่าโปเกศูนย์จุดแปดสามพี่น้อง น้ำหนักยี่สิบตัน นี่ ใบแท็กแปดสิบเส้นนะครับลูกเรือรองรับการกระดกเจ็ดลูกเฉลี่ยรองรับโซ่สองโตนะครับพี่น้องเป็น control น้ำมันพี่น้องตัวนี้ control ชกมวยนะครับ เป็นรุ่นห้าหรือรุ่นสามพี่น้อง เออ อ่ะตักใส่เจ้า อ่าซูเปอร์เสียนะครับ อันนี้พี่ล็อกครับ ตัวนี้ร้อยเก้าห้าได้พี่น้อง นี่ เดี๋ยวมาชม อืม นี่รถรอได้พี่น้อง ซี ดับเบิลยู นี่ ดับเบิลยู ซี ดี ร้อยสี่สิบห้าแรงมาเทอร์โบครับ เสียก๊อฟดัมซิ่ง ได้พี่น้อง สวยหรูครับ โอ้จัดเต็มกล่องเลยครับ อ๋อ แล่นไปนี่แหละครับบ้านน้องตูเฮาเนี่ยพี่น้อง นะครับ อ่า ระยะทางบ่ถึงกิโลดอกพี่น้องนี่ อ่าสี่ห้าร้อยเมตรนะครับ อ่าพี่ล็อกนะครับร้อยเก้าห้าแรงมา อ่าฝนก็ตกลิ้นเรื่อยๆครับ รถดำแลนน้ำกันสี่ขั้นพี่น้องมานี่ ทีมงานเจ๊เขียวนะครับ อ่ะรถล้อครับรถล้อรถแรง เจ โอ แปด ซี ครับ เสียผู้ดิน ออก้าดัมซิ่ง มีควนนิดๆพี่น้อง สำหรับคุณปู่เฮา อ่า โชเฟอร์กับป๋าสิทธิ์นะครับ เป็นผู้จัดให้ทีมงานครับ อ๋อ เอาละครับล็อกเก้ครับร้อยเก้าสิบห้าแรงมา อ่ะมาชมความรอเจ้าเมกานะครับ นี่ เจโอแปดซีครับ สุดยอดความรอความเท่พี่น้อง แจ๋วแจ๋ว ขนาดเลยครับแม่ รูปรอนะครับ จัดเต็มเลยพี่น้องนะครับ สายสายลั่นสายโหดครับ จับคู่กับเสียออดนะครับแต่ว่าเสียออดเบอร์นี้บ่เห็นครับ มาแต่ทางชุมพลบุรีพี่น้องตัวนี้นะครับ เจ โอ แปด ซี มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยฝนนะครับลิ้นมาอีกแล้ว อ่า ผมก็แห้งบ่ได้เอาอันห่มมานำพี่น้องมานี่โอ้ สายลั่นสายโหด เออ อ่า เอาร็อกกี้ครับร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมา อีเต่าเหาะ เห็นหน้าเห็นหนวดแท้แท้อีเต่าเหาะนี่ <laughs> สวัสดีครับ เพื่อได้ยินข่าว <laughs> ว่า แย่ดังแล้วบ่แย่ดังแล้วบ่ ก็ <laughs> พลาดแล้ว ถ้าคุณเบิดแล้วบ่เวียงอ่ะ แต่แต่ว่าอย่างมาพี่ ว่าพี่หลามันจังแจ่ม เอาลุยลุยฝนมาแล้วฝนเลี้ยนฝนเลี้ยน <laughs> อ่าอีเตาเหาะนะครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมา เพราะคุณพ่อแม่ โอ้ยได้พอคลิปบ่น้อยพี่น้องเอ้ยฝนมา <laughs> โอ้ รอบที่สามแล้วครับมื้อนี้ ฝนตกลิ้นครับ ต้นไม้ก็ ห่มบ่หลายครับโอ้เป็นยังไงนอกกันฝนในบ่นอนี่ ลืมลมพี่น้องลืมลม เอาอยู่กับทีมงานปาสิทธิ์ครับ เอาทางบ้านของตัวพี่น้องเอา ไปแล้วครับ อีเต่าเหาะ ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมาครับพี่ล็อก ร็อกกี้ร้อยเก้าสิบห้าเอา ท่ามกลางสายฝนพี่น้องฝนตกลิ้นครับโอ้นายได้บาทนี่ ผมมองที่ยืน ถ่ายวิดีโอกับบ่มีครับ อ่ะ เบาๆจักหน่อย เอา มากลับมาพอกับรถรอคือเก่าครับ มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ามือนี้เดี๋ยวลากันซ้ำนี่ละพี่น้องอ่าลาด้วยเจ้า เจียวแปดซีนะครับ เสียผู้ดินหรือว่าออกาดำซิ่งนะครับ รถสวยรถเท่รถล้อรถแรง สายลั่นครับสายโหด แลดงานเที่ยวพี่น้องเหลือบ่หลายเที่ยวดอกพี่น้องนี่ อ่าประมาณสิบกว่าเที่ยวนะครับน่าจะ แล้ว แล้วทีมงานสิย้ายไปทางบ้านนาทมครับ อ่างานอยู่พุ่นนี่ประมาณห้าร้อยเที่ยวนะครับ อ่าเป็นดินไส้กันละพี่น้อง อ่าหันฝนตกไส้ก็สิแล่นได้อยู่ครับ อ่าเป็นไส้หนืดไส้กระเด้านะครับฟังทั้งหัน เอาจัดเต็มกล้องครับ เออ เออสายโหดสายโหด แม่สุดยอดครับนี่ แจมแจม สุดยอดสุดยอด เจ้า นี่พี่ซี่เจ้าคุณปู่เฮาครับ จัดเต็มอุ้มครับ ป๋าสิทธิ์นะครับมันนี่เป็นโชเฟอร์ อ่า บุ๊บ ใส่เจ้า ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมานะครับพี่ล็อก อ่าอิดเตาเหาะ ได้ยินข่าวแว่วๆนะครับ อ่าที่เป็นความจริงหรือบ่เป็นความจริงก็บ่ทราบได้ละพี่น้องแต่ว่า อ่าสืบ ถามข่าวมา อ่าป๋าสิทธิ์เพิ่นสิจัดใหม่อยู่นะครับ แต่ว่า ยังบ่ทัน ได้มือได้เว้นเพิ่นเนาะครับ เดี๋ยวรอถ้าชมรอถ้าติดตามนะครับว่าจะเป็นรุ่นใดพี่น้องสำหรับทีมงานป๋าสิทธิ์หรือว่าเจ๊เขียวนะครับ เอา เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ลากันสักนี้ละพี่น้อง อ่า ลาด้วยเจ้า ล็อกกี้อีเต้าฮอนี่ละมื้อนี้พี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับ ขอให้โชคให้หวานพี่น้องมื้อนี้มือหวยออกครับ สวัสดีครับ